ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ กลลวง feel แฟน เตือนภัยสแกมเมอร์ที่มาในรูปแบบคนหลอกให้รัก หน้าตาดีโปรไฟล์ดี บางครั้งมาในรูปแบบศิลปินคนดัง ทักมาขอเป็นเพื่อนชวนคุย feel แฟน ก่อนชวนให้เสียตังค์ด้วยอุบายต่างๆ เจอกันแค่ในโลกออนไลน์ไม่เคยได้เจอตัวจริง พอชวนวิดีโอคอลก็ใช้ภาพที่สร้างด้วย AI หรือใช้ตัวปลอม ชวนให้ช่วยโอนเงิน ชวนให้โชว์ ชวนทำกิจกรรมชวนลงทุน หากเจอแบบนี้เอะใจสักนิด อย่าเคลิ้มอย่าเชื่อถ้าไม่อยากหมดตัว ประชาชนสามารถแจ้งความออนไลน์ได้ที่ www.thaipoliceonline.go.th เท่านั้น ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ